ค่ะ เมื่อกี้เราได้เรียนรู้วิธีการถักเพิ่มห่วงกันไปแล้วนะคะ ตอนนี้ก็จะมาถึงขั้นตอนของการถักลดห่วงนะคะ เราถักต่อจากตะกี้นี้นะคะ ว่าชิ้นงานเราถัก knit ไปเรื่อยๆนะคะ ลดห่วงนี่สามารถทำได้ทั้งชิ้นงานที่ เป็นวงกลมแล้วก็เป็นย้อนกลับ แต่พอลดปุ๊บเนี่ยก็จากชิ้นงานที่เคยถักเป็นวงกลมได้เนี่ยก็ต้องกลายเป็นชิ้นงานที่ถักแบบย้อนกลับทันทีนะคะ เพราะว่าเราลดห่วงลงมาแล้ว มันไม่สามารถที่จะต่อเป็นวงกลมได้อีกแล้วนะคะ ก็เป็นสี่เหลี่ยมไปนะคะ สมมติว่าอันนี้คือหลักสุดท้าย ปุ๊บ ทีนี้ ย้อนกลับ นะคะ พอเราย้อนกลับ ก็จะบอกว่าให้ถักลดห่วงก่อนนะคะ ย้อนกลับพร้อมลดห่วง พอย้อนกลับมาปุ๊บลดห่วงทำยังไง เกี่ยวหลักที่เราต้องการจะลดขึ้นนะคะ ไปคล้องในหลัก ถัดไป ปุ๊บอย่างนี้ค่ะ เราก็ย้อนไหมพรมไปอีกด้านหนึ่งด้านหลัง เพื่อรอนะคะ จากนั้นเราก็ยกไหมพรมที่อยู่บนหลักอยู่แล้วเนี่ย ถักนิดค่ะ ข้ามผ่าน ไหมพรมบนหลักไป นะคะ หายไปแล้ว หลักไหมพรมที่อยู่บนหลักแรกนะคะ นี่คือการถักลดห่วง จากนั้นเราก็ดึงให้ตึงหน่อยค่ะ ก็ถักย้อนกลับตามปกติเหมือนเดิม นะคะ ย้อนกลับเลยค่ะ เราสามารถที่จะถักตาม pattern ได้แล้วนะตอนนี้นะคะ สมมติว่า pattern บอกว่าลดห่วงมาเรื่อยๆ ลดห่วงจากทางด้านโน้น เราก็ถักลดห่วงเสร็จ นะคะ ปึ๊บ นี่ค่ะ แต่ทางนี้เพิ่มห่วงก็เพิ่มไปนะคะ ก็หมุนเพิ่มนะคะ วนย้อน นะคะ ก็ถัก knit วนย้อนไป อันนี้แล้วแต่ pattern นะคะว่า pattern จะให้ถัก knit หรือ purl อันนี้เราก็ เพื่อความ ที่จะได้จำได้ง่ายนะคะ ก็ให้เป็นถัก knit ไปก่อนนะคะ ฝึกมือไว้ จะได้รู้ว่าวิธีการเพิ่มห่วงและลดห่วงเป็นยังไง พอเพิ่มได้คล่องแล้วก็จะสามารถทำตาม pattern ได้อย่างคล่องขึ้นนะคะ ก็ knit ไปเรื่อยๆนะคะ และหลายๆท่านจะมีปัญหาว่าถักไปแล้ว ชิ้นงานแหว่งชิ้นงานโหว่เพราะเนื่องจากอาจจะดึงตึงเกินไปนะคะหรือดึงไม่สม่ำเสมอกันก็ ลองดูนะคะว่าพยายามดึงให้ถ้าชิ้นงานแน่นเกินไปก็สามารถที่จะใช้ ไม้ถักนะคะช่วยสอดเพื่อให้ ไม่แน่นหรือหลวมจนเกินไปนะคะ มาถึงหลักสุดท้าย อีกครั้งหนึ่งนะคะ ถักนิดปกติดึงนะคะย้อนนะคะ ลดห่วงอีกแล้วทำยังไง ยกนะคะ ข้ามมา ใส่ในหลักถัดไป คล้องเลยค่ะ ปึ๊บง่ายมากๆอ้อมไหมไปทางด้านหลัง จากนั้นถักนิด ที่อยู่บนหลัก เสร็จแล้วนะคะดึงให้ตึงชิ้นงานที่เห็นก็จะเห็นไหมคะว่า เขาจะโค้งเข้า ไม่เป็นตรงๆแล้วจากที่เดิมๆตรงๆเห็นไหมคะ ก็จะเริ่มโค้งเข้ามาเพราะว่าเราลดงานนะคะ ก็ดึงให้ตึงนะคะก็จะได้ ลายโซ่ที่สวยงามขึ้นนะคะเห็นไหมคะว่า มันโค้ง นะคะลดลง นะคะ แล้วก็ถักต่อ ไม่ยากเลยนะคะการลดห่วงและเพิ่มห่วง นะคะก็ถักต่อตามปกติ เสร็จแล้วนี่คือขั้นตอนของการลดห่วง ลองทำดูนะคะ